ป๊าดพี่น้องผ่านมานะครับ เจอเขาตัดอ้อยพี่น้อง อันนี้เขาตัดแบบการปอกไม่ต้องเผานะครับเนาะเพราะว่าเขาจะเป็นอ้อยสดพี่น้องนี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตถ่ายคลิป ขออนุญาต ตุ้ย ผมขออนุญาตถ่ายได้ไหมนี่ โอเคจุงกะสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมมาอยู่กับ อีกหนึ่งอาชีพนะครับ หลังจากที่ชาวนานะครับเนาะ ทำงานทำนาเสร็จเรียบร้อย ก็มารับจ้างนะครับ จาก ที่เขาทำนาเสร็จเขาก็มาตัดอ้อยกันนะครับเนาะก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับ รับจ้าง ถ้าเราไม่เลือกงานเราก็ไม่ยากจนพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปถามนะครับสัมภาษณ์ คนที่เขาตัดอ้อยเขาตัดกันยังไง แล้วก็วันได้วันละเท่าไหร่พี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับนะว่า เดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปถามคนที่เขาตัดอ้อยกันไปพี่น้อง โอเคพี่น้องนี่ครับเขาจะตัดเป็น มัดนะครับเนาะมัดแบบนี้เขาคือการ รถขี้พี่น้องนะครับเนาะก็ การตัดอ้อยนะครับเนาะแต่ก่อนผมเคยตัดอยู่นะครับเนาะตัดแล้วเราจะเป็น ผูกเป็นมัดนะครับ มัดละ15ต้นนะครับ15ต้นก็ตัดประมาณนี้ครับ แต่อันนี้เขาตัดเป็นกองเป็นกองอย่างนี้นะครับเนาะ ไม่รู้เขาตัดยังไงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวถามหน่อยนี่ ไอเนี่ยเขาตัดมัดจากบาท
กอง10 บาท
อ๋อกอง
60 ลำ
60ลำ10 บาท10 บาทพี่น้อง60ลำเป็นกองนะครับเนาะทุกวันนี้เขาใช้รถคีบนะครับ60ลำ10 บาทนี่10 บาท
10 บาท
อันนี้แต่เช้ามาได้กี่กองแล้วนี่ โอ้ได้หลายอยู่ได้นี่ สองแล้วเคยนี่เพิ่งตัดวันแรกบ่ หรือว่าเคยตัดไหมเคยตัดยัง
เคยตัดมานานแล้ว
เคยตัดมานานแล้วปกติได้วันเท่าไหร่นี่ ทั้งวันน่ะตัดถึงเย็น
วันก็ถ้าอ้อยล้มก็ได้ไม่เยอะหรอก
อ้อยลมมันจะตัดยากเนาะเพราะว่าเป็นอ้อยคือว่าอันนี้คือเขาถางเปลือกออกพี่น้องถ้าเป็นอ้อยเผาก็จะเร็วนะพี่น้องเนาะแต่ถ้าตัดถางอย่างเงี้ย ผมเคยตัดอยู่นะครับเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเขาจะเป็นผูกด้วย สมัยที่ผมตัดแล้วก็ขึ้นเองนะครับเนาะเราจะผูกครับ เป็นมัด12ลำ15ลำแล้วก็แล้วแต่ราคานะครับเราก็ผูก แต่อันนี้ เราตัดกองอย่างเงี้ยคือเขามีรถคีบขึ้นพี่น้องเพราะว่าไม่ต้องผูกนะครับเนาะเพราะว่าจะมีรถ ไถเขาแปลงแล้วก็คีบขึ้นรถเลยนะครับเนาะก็ เป็นมัด60ลำ10 บาทนี่พี่น้องนะครับเนาะเราได้ข้อมูลแล้วครับเนาะวันนี้ อันนี้เพิ่งเป็นครั้งแรกเพิ่งตัดครั้งแรกบอก หรือว่าส่วนแรก ตัดนานแล้ว แต่ปีนี้เพิ่งเริ่มเห็นนะนี่ เพราะว่าปีนี้เพิ่งเขาเปิดโรงหีบนะครับเนาะก็เพิ่งซื้อนะแต่ก็การตัดอ้อยเขาก็ตัดมานานแล้วครับเนี่ยการตัดก็ชำนาญเด้นี่พี่น้องไม่ธรรมดานะครับเนาะ ต้องนับลำหรือว่ามีเกินมีแถมไหมเนี่ย <laughs> มีแถมไหมมีเกินไหม มีแถมบ้างเนาะถ้ามันเล็กมันนี่ก็จะแถมให้เขาบ้างพี่น้องเนี่ยเนาะ 60 ลำ10 บาทนะครับ อ๋อ แปลว่าเจ้านี้เขาตัดไวพี่น้องเขาได้เร็วหรือว่าเขามาตัดก่อนนะครับเนาะนี่ครับเพราะว่าตรงนี้เขาจะตัดเป็นกองแต่ตรงนั้นเมื่อกี้ไปสอบถามแล้วนะครับเนาะเขาตัดเป็นมัดเพราะว่านั้น เขาถางเบาๆเพราะว่าเขาไปปลูกน้องนี่ผมจะพามาดูพี่น้องนี่รถไถแบบนี้นะครับเนาะเพราะว่าพอเขาตัดเสร็จนะครับเนาะเขาจะใช้รถไถคีบพี่น้อง นี่ครับนะรถไถตัวนี้ครับก็จะคีบ อ้อยตัวนี้ครับขึ้นไปแบบ คือเราไม่ต้องใช้คนขึ้นแล้วทุกวันนี้เพราะว่าเขาตัดแบบนี้ไหมกอง60 ลำนะครับ10 บาทพี่น้องเราจะไถรถไถเนี่ยขึ้นเลยไม่ต้องใช้คนขึ้นแต่คือใช้รถไถคีบนะครับเนาะขึ้นไปเลยพี่น้องนะครับโอเคครับทุกคน EP นี้นะครับก็มาดู วิธีการตัดอ้อยการรับจ้างนะครับเนาะไม่เลือกงานไม่ยากจนพี่น้องกับการตัดอ้อยนะครับเนาะ เป็น อาชีพเป็นการรับจ้างนะครับเนาะทั่วไปพี่น้อง ปกติก็จะทำนานะครับเนาะพอเสร็จจากนานะครับก็จะมี งานอ้อยรองรับนะครับเนาะจากนั้นเราก็มารับจ้างเขานะครับเนาะเพื่อได้เงินครับเนาะเพราะว่าทุกวันนี้เรามีค่าทุกคนมีค่า ค่าโน่นค่านี่ค่าน้ำค่าไฟนะครับโอเคครับทุกคน EP นี้ผมก็จะขอตัวแล้วครับเนาะจบ คลิปแต่เพียงนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับนะก็ขอให้อาชีพทุกอาชีพนะครับเนาะที่ทำ ประสบความสำเร็จได้เงินโอเคครับทุกคนขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยจุ๊งกะสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วพี่น้องเดี๋ยว EP หน้าพบกันใหม่นะครับผม นี่ครับกับอาชีพการตัดอ้อยนะครับน้องไม่เลือกงานไม่ยากจนพี่น้องบ๊ายบายไปแล้วครับนี่สุดยอด ธรรมดาที่ไหน